สวัสดีครับ พบกันวันที่ 12/5/67 นะครับผมราคาผักตลาดดอนแขวนเหมือนเดิมนะครับผม กะเพราหัวละพาพวกนี้30 40 50นะครับตามความสวยนะครับ ใบเลื่อยนะครับใครถามมาเยอะเลยนะครับ50 บาทนะครับโลละ50 บาทนะครับ วันนี้พริกแดงนะครับพริกแดงก็ยังมีราคาอยู่นะครับถุงหนึ่ง700 800นะครับพริกเขียว800 900นะครับพริกเขียวนะพริกเขียวแพงนะครับผม มะเขือนะครับมะเขือวันนี้350บวกถึง400นะครับผมถั่วฝักยาวถุงหนึ่งอยู่ที่700นะครับ10โลนะครับผม มะเขือยาวถุงหนึ่งอยู่ที่130บวกนะครับผม ตามความสวยนะครับผักกาดเขียวนะครับผักกาดเขียวถุงหนึ่งอยู่ที่130 140บวกนะครับผม ถ้าไม่สวยลดลงมาเหลือ80 90 บาทก็ตามความสวยนะครับผม แตงวันนี้เริ่มที่240บวกนะครับ แตงนะครับตามความสวยนะครับเนี่ยถั่วฝักยาวถุงหนึ่ง700ขนาดถั่วเศษๆตอนนี้ยังแพงนะครับถั่วแพง มะเขือเปราะก็350บวกนะครับขยับจากเมื่อวานนะครับ วันนี้บางเจ้าถ้าสวยๆก็ถึงราคาถึง400เลยนะครับต่อถุงนะครับ10โลนะครับผม ตะไคร้นะครับกะหล่ำเนี่ยกะหล่ำถุงหนึ่ง180บวกนะครับ10โลนะครับเนี่ยที่ว่าแกะมาให้นะครับผม อยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับก็คือ มีพี่น้องจะมาเช่าแผงนะครับเช่าแผงก็ติดต่อมาทางเพจกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์เฮียปอให้นะครับผมขอบคุณมากครับ